สวัสดีครับวันนี้ก็จะกลับมาดูดวงคนที่เกิดในราศีพฤษภนะครับ ประจำเดือนตุลาที่จะมาถึงมาดูกันว่าดวงการเงินการงานสุขภาพความรักเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ มาดูใบแรกกันเลยนะครับการเงิน สี่เหรียญนะครับความมั่นคงนะครับ ก็ พฤษภนะครับก็ดูแล้วดีในเรื่องของการเงินนะครับมั่นคงขนาดไหนมีเงินใช้ พื้นฐานการเงินเป็นยังไงอ่ะลองดูกันดีครับทั้งเหยียบเอาไว้ก่อนเอาไว้เทิร์นเอาไว้อย่างนี้จะไม่มีเงินใช้ได้ยังไงก็เป็นหนึ่งเดือนครับที่พื้นฐานการเงินก็ยังดียังดีอยู่ สี่เหรียญก็หมายถึงอะไรอ่ะคนมัธยัสถ์คนใช้เงินเป็นนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเดือนครับที่ จริงๆแล้วเนี่ยอยากกินอยากทำอะไรก็ได้ทำอ่ะจะใช้จ่ายอยากได้อะไรก็ได้นะครับในช่วงเดือนตุลานี้นะครับสำหรับพฤษภ ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่การเงินไม่เดือดร้อนนะครับคนที่มีปัญหาสามารถ แก้ไขได้ในช่วงเดือนนี้นะครับ มาดูการงานกันบ้างนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภ หกเหรียญนะครับการแบ่งปันการช่วยเหลือ อ่ะหกเหรียญออกมาอย่างนี้นี่หมายถึงยังไงนะครับการงานก็ดีนะครับสำหรับคนที่มีงานอยู่แล้วก็มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนนะครับมีโอกาสก้าวหน้าอยู่บ้างในช่วงเดือนตุลานี้นะครับ ส่วนคนที่ตกงานอยู่อันนี้ให้ผลดีนะครับเพราะมีคนช่วยเหลือนะครับมีโอกาสได้งานนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่คอย ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะครับ มาดูความรักกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับชาวพฤษภนี่โอ้โหความรัก เดวิลครับความมัวเมาอบายมุข บ่วงพันธนาการอืม บอกยังไงดี สำหรับครอบครัวนะครับ ก็ เป็นอีกเดือนที่มันดูวุ่นๆเนาะมีเรื่องต้องแก้ไขต้อง มันมีปัญหาเข้ามาระมัดระวังนิดนึงดีกว่าไม่ได้บอกว่าจะเกิดขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ระมัดระวังว่าจะ มีมือที่สามนะครับเข้ามาแทรกแซงทำให้มันวุ่นวายในครอบครัวทำให้มัน เป็นปัญหาเรื้อรังนะครับแก้ไขไม่จบไม่สิ้นนะครับ มันหมายถึงกิเลสตัณหาอบายมุขต่างๆนะเดวิลเนี่ยนะครับ ยิ่งคนที่ยังไม่มีครอบครัวยิ่งต้องระมัดระวังนะครับถ้าเข้าไป เจอใครในช่วงนี้มันจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจริงใจกับเรานะครับอาจจะเข้ามาหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะช่วงนี้ตุลานี้หยุดไว้ก่อนนะครับมันเข้ามาแล้วจะทำให้มีปัญหาด้วยนะครับรอเดือนต่อไปดีกว่าปีหนึ่งเดือนครับที่ความรักดูแล้วไม่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ มาดูการสุขภาพการเดินทางกันบ้างครับ โอ้โหสิบดาบเลย สำหรับพฤษภเนี่ย เดินทางก็ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุนะครับ โรคภัยไข้เจ็บก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับสิบดาบปักกลางหลังเลยนะครับ ก็เป็นอะไรทีก็เป็นเยอะนะครับแล้วก็เป็นหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะครับยิ่งคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วก็ต้องดูแลนะครับช่วงนี้ ทำบุญเยอะๆหน่อยก็น่าจะดีนะครับนั่งสมาธิถวายสังฆทานนะครับทำบุญเกี่ยวกับโลงศพหรือบริจาคโลหิต เพื่อนี้เป็นบุญแรงนะครับทำแล้วอธิษฐานให้กับเจ้ากรรมนายเวรซะนะครับมันจะได้ไม่เกิดหรือหนักจะได้เป็นเบานะครับแต่ก็อย่าวิตกกันมากนะครับเพราะไพ่มันก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งของพื้นฐานดวงนะครับยังมีดวงเกิดที่เป็นปีเป็นเดือนเป็นวันอีกลองไปไล่ดูว่าช่วงตุลานี้ สุขภาพท่านนะครับ ไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่านะครับอย่าไปวิตกกันมากนะครับ ครับสำหรับไพ่ของชาวราศีพฤษภวันนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เท่านี้นะครับ มีอะไรที่ผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ